เหนียว เรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ เอฟ ซี ให้ยายนงเฮ็ดก้อยเหนียวให้เบิ่งเพิ่นว่าเฮ็ดยามใดก็บ่แซ่บมื้อนี้ยายนงจัดให้จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าผักที่เฮาสิใส่เครื่องปรุง ต้นหอมผักชีใบมะกรูดหั่นเรียบร้อยแล้วจ้า
ใส่เนื้อส่วนใดคุณแม่
เนื้อสันก็ได้จ้าเนื้อสะโพกก็ได้
เป็นเนื้อสันเนาะหรือเนื้อสะโพกก็ได้เอาเนื้อล้วนๆเลยเนาะ
จ้า จ้า
ก้อยเหนียวนี่ แล้วก็ฟักไข่ละเอียดเลย ละเอียดได้เท่าไหร่แห้งดีจนมันเหนียวเนาะคุณแม่
จ้า
มีเครื่องในหยังก็ซัดจัดไปเลยครับผมขนมกันหน้าใส่ไป
จ้า กันน่า
สามสิบขีดใส่ไปเลยครับ
จ้า ปรุงและจ้าลาบเหนียวนี่หยอดเลือดนิดนึงนะจ้าพอเหนียวเหนียวพอ นี่ละ ผงนัว พริกป่นอยากเผ็ดก็เติมรสตาม สะดวกจ้า ข้าวคั่ว เกลือจ้า อันนี้ดีแท้จ้า อยากกินขมก็ใส่หลายๆคันอยากกินพ่ออำลำก็ใส่น้อยๆบ่ต้องใส่ หลาย ปรุงแล้วแล้วเราก็มาคนเข้ากัน พอเหนียวตุยๆเราก็ซีมเบิ่งจ้า อื้อหือ ลงตัว เออลงเลยจ้า อ่า นี่เฮงเพิ่มความตุยลงไปอีก นี่จ้า ก้อยเหนียว เรียบร้อยแล้วจ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า <laughs>
บ เอาล่ะครับผมสำหรับสูตรก้อยเหนียวเนาะ
อ่าแม่นจ้า
เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้
เฮ็ดให้เบิ่งแล้ววันนี้ก็สิฮอดเวลากินให้เบิ่ง <laughs>
อ ความแซ่บความนัวมันอยู่ที่การใส่ใจพร้อม
แม่น
มา
อืมอย่าลืมซิมเด้อเฮ็ดกับข้าวบ่ซิมบ่แซ่บเด้อจ้ะยายนงสิบอก
อื้อหือ
<laughs> อ่า
ว้าว
ขนาดยายนงเฮ็ดจะว่าจักปีแล้วยายนงก็ยังซิมอยู่จั่งค่อย กล้ายกเสิร์ฟ <laughs> ไปซิมกัน อืมมันก็ยอดบักยม อืม
มันตามบ้านเฮาอีหลีเนี่ยโอ้ยฟักเป็นกะละมังเลย ก้อยเหนียวเนาะ
แม่นล่ะเนาะงานบุญ
อืมงานใหญ่ๆ
งานบุญงานแต่ง
อืม
อืม
เหนียวตุ้ยตุ้ยเลย อืม เราฟัก ละเอียดได้เท่าใดแฮ่งดี
เฮ็ดง่าย
อืม กะว่า ฟักให้ติด พอเราปรุงเรียบร้อยแล้วเอาใส่จานนี่คว่ำจานได้เลยบ่ล้นมันเหนียว
<laughs> เอาอยู่นำกับยำบักกอกมาไว้ไสเนาะ เห็นบ่ เออนี่นะ สมอำลำจ้ะยำบักกอก <laughs>
ก็ สำหรับเนื้อนั่นให้ใช้เนื้อสันหรือเนื้อ
ค่ะ
ส่วนน่องก็ได้
เนื้อสันมันสินุ่ม
อืม คันเราใส่พวกเนื้อเสือพวกเนื้อหยังมันก็สิเหนียว ส่วนมากก้อยเหนียวเขาสิ ใส่เป็นเนื้อสัน ยิ่งฆ่ายิ่งเฮ็ดใหม่ใหม่ ทั้งดีเนาะเนื้อเป็นดื้อ โอ้
ป๊าดเครื่องเสียงมาฮอดพี่ อืม <laughs>
เวลาปรุงรสนี่ปรุงจัดจ้านจักหน่อย เน้นที่ ข้าวคั่วพริก ต้องคั่วใหม่ใหม่ เว้าซะง่ายเฮ็ดเองเลย อืม
เครื่องลาบต้องเฮ็ดเอง
เฮ็ด
อืมเบิ่งเอา
ใบมะกรูดนี่ใส่หลายหลายเนาะ อืม หอมจังจับ
ยายนงไปชัยภูมิเอาบักเอาบักเวอร์มา ว่าสิมาปลูกเอาใบไว้แต่ใช้เนาะ
อืม
ฮอดบ่ขึ้น <laughs> เอาเม็ดว่านบักหลายนะพ่อเนาะมันมันคือบ่ขึ้นหึ
บางบ้าน บางร้านเขาก็ใส่ใบบักเบือมันหอมกว่าเขาเจ้าว่า
อืมใบเวอร์ อ่ะ
ก้อย เขาสิบ่ใส่ ใบมะกรูดเดะ มันก็แล้วแต่เทคนิคของไผของมัน
แม่น
ว่ากันได้ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเฮ็ดก้อยเหนียวเนี่ย คันเราอยากให้เนื้อมันเหนียว ใส่เกลือจักหน่อย
จ้ะ
เนาะเอาเกลือใส่ เกลือ เกลือแกงนี่ล่ะใส่ไป มันให้สีสันของเนื้อเพิ่มขึ้นความเหนียวหนึบเพิ่มขึ้น
มื้อนี้ก้อยให้เบิ่งอยู่ร้าน แต่มากินอยู่บ้าน
กินได้ซุหม้อง
กินได้ทุกหม้อง
อืม บ้านเรามักเครื่องในหลายหลายก็ใส่เครื่องในตามใจมักโลดเนาะ
จ้ะ
การเฮ็ดอาหารหยังก็ตามครับผม เน้นก็คือว่าต้องชิม
บางคนถามยายนงยายนงเฮ็ดกับข้าวเป็นหยังคือซิมเอ้า ถ้าบ่ซิมก็ จั่งว่าล่ะเนาะ
ในการเฮ็ดอาหารน่ะ คันเราเฮ็ดอาหารภายในครอบครัวเรา เราก็อีกแบบหนึ่ง แต่เฮ็ดอาหารขายให้คนนี่เราต้องถามคนกินเดะ แม่นบ่ ว่าเพิ่นกิน
แม่จ้ะ กินแบบใดกินรสแบบใด
แบบใด อืม เราต้องถามเพิ่นเดะ บ่ต้องเกรงใจ
กินเผ็ดบ่ขมบ่ขมส่ำใด
อืม แม่ค้าบางคนนี่คือ บ่ถาม บ่ บ่ถามนั่นก็คือ คือเราทำลายตัวเองนั่นล่ะ คือ เราเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ เราเฮ็ด โดยเดาใจเพิ่นแม่นบ่
จ้ะ
สุดท้ายเพิ่นก็ สิว่าบ่ใช่เนาะ เพิ่นบ่เคยกินรสนี้ การเฮ็ดอาหารอีสานนี่ว่าง่ายก็ง่ายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ว่ายากก็ยาก
อืม โอ้ ขอทาง <laughs> อ้าวนี่พอนี่เอาไว้ยังอีกเงินหนึ่งเอ้า หาอยู่ แซ่บแซ่บบักบักตัวนี้ <laughs> อืม
มันก็หอมแดงแซ่บ
คุณหยังก็บอกบอกให้เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ก้อยเหนียว
น้อง มันภาษาอังกฤษมัน เอ ยู จี
บ่
อังหรืออังเนี่ยเพิ่นสิโทรมาถามประจำเนาะ คันเราบ่ลงคลิปนี่เพิ่นเพิ่นสิโทรเลิก เขาเลิกดึกเขาลงคลิปดึกเพิ่นสิโทรประมาณสี่โมงห้าโมง เพิ่นสิโทรมาเตือนว่า ลงคลิปแล้วบ่จ้าเพิ่นว่าอือเออ
ลืมลงลืมลงคลิปบ่แต่
ขอบคุณขอบคุณหลายครับ เฮ็ดอาหารหยังก็ตามครับเคล็ดลับมันอยู่นี่ง่ายๆคือการใส่ใจนั่นล่ะ บ่ว่าใส่ใจเรื่องความสะอาดบ่ว่าใส่ใจเรื่อง คนกินบ่ว่าใส่ใจเรื่องวัตถุดิบ นั่นล่ะคือข้อหลักของการเฮ็ดอาหาร อาหารทุกประเภท ใช้หลักการเดียวกันเบิด คันเราเฮ็ดอาหารอยู่ร้านนี่เราต้องสังเกตลูกค้าคันเพิ่นมากินดู๋ เออกินซ้ำซ้ำนั่นหมายความว่าเราผ่าน อย่าไปย้านในการถามคน กินแบบใดครับ รสชาติแบบใด คือเราถามลูกเราอะ เผ็ดเปรี้ยวบ่ ขมบ่ คืออั่น
มา <coughs> ก่อนปรุงรสให้ลูกค้าแต่ละคนยายนงต้องถามว่ากินเผ็ดบ่ ขมน้อยขมหลาย <laughs> เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลาย ค่อยตัดสินใจปรุงลงไปเนาะพ่อเนาะ
อืมแม่น พยายามตีเนื้อให้แตก คนเนื้อให้เข้ากันคักคักลาบเหนียวเนี่ย ค่อยแซ่บ เข้าเครื่อง
เข้ากันดีแล้ว <laughs> อยู่สักหมักเลยบัดนี้ พอแล้วบ่
อืมพอแล้ว
โอ้ไปกินข้าวหมด
อืม กินแค่อิ่มพอ
นี่ก็ครัวว่าสาวสาว
ลูกหลานเพิ่นกินสุก อาหารอีสานบ้านเรานี่เราสามารถแปรรูปไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ เอาไปคั่วเอาไป
<laughs>
ลวนไฟจักหน่อยหรือเอาไปใส่น้ำมันพืช ผัดผัดผัดก็สามารถเป็นลาบผัดได้
แม่นจ้ะ
อืม หรือลาบหมกก็เฮ็ดได้ อืม
<laughs>
ดังนั้นเราบ่ต้องห่วงว่า
จ้ะ
มันสิต้อง เปลี่ยนแปลงบ่ได้
สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ยายนง
เออสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมเนาะ
กับนายฮ้อยเผือกขอตัวก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมเดี๋ยวสิมีเมนูดีๆเดี๋ยวมาแนะนำอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับอยู่ดีมีแรงเด้อ สวัสดี